ตอบคำถามคุณแจนยูรี่นะครับที่ถามว่าถ้ารอยต่อของไอ้ตัวแผ่นเมทัลชีทกับตัวผนังหรือตัวเหล็กอะไรเนี่ยช่องห่างประมาณเซนหนึ่งอ่ะเราจะทำไงไอ้ตรงช่องห่างเนี่ยเราก็หาเป็นผ้าเป็น fiber mesh เป็นผ้ายาสังเคราะห์เป็นอะไรก็ได้ครับเอามาแปะไว้เนี่ยอย่างในคลิปที่เฮียเก่าทำเนี่ย เฮียเก่าก็ใช้เป็นผ้าใยสังเคราะห์ตัวเนี้ยมาทำ คือคอนเซปต์มันอ่ะมันแค่ต้องการให้มันอุดรูเฉยๆเนี่ยไม่ให้ตัวไอ้ 016C ตัวเนี้ย ไหลลงไปแค่นั้นเอง ซึ่งวิธีการทาเนี่ยแล้วก็เอาตัว 016C เนี่ยผสมน้ำสัก 10% 5% นิดหน่อยอะไรแค่นั้นก็พอครับให้มันไม่ข้นมากจนเกินไป แล้วเราก็ทาลงแล้วเราก็ตัวแผ่นไฟเบอร์เนี่ยแปะลงไปแล้วเราก็ทาทับทำสัก2รอบหรือ3รอบก็ได้ยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งหนาคือตัวมันสามารถยืดหยุ่นได้ด้วย แล้วเดี๋ยวพอจบงานเนี่ยเราก็ทาสีทาหลังคาทับก็จบงานเลยตัวเนี้ยอายุการใช้งานก็อยู่ลืมไปเลย ไอตัว 016C เนี่ยแม่งโคตรเหนียวตัวมันเนี่ยมาแก้ปัญหาที่เราใช้อะคริลิกกันซึมทั่วไปแล้วใช้ได้แป๊บเดียวแล้วมันหลุดมันลอกมันล่อนเนี่ยตัวเนี้ยแก้ปัญหาได้เลย อย่าลืมนะครับมีปัญหาปรึกษาให้เก่าสวัสดีครับ